รท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่9และท่านเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดระยองแห่งที่1นะครับและจากนี้ไป จะเป็นการประกอบพิธี นะครับเพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธชยันตี 2,500 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระเจ้าเมื่อพุทธศักราช 2555 โอกาสวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดระยองได้กรุณามอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่าน Raveewan Tiraphat โอกาสนี้กระผมใครขอนะครับอนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับผู้แทนราชการจังหวัดท่าน Raveewan Tiraphat รองผู้ว่าการจังหวัดได้ประกอบพิธีณโอกาสนี้ขอเราทุกท่านทุกคนในพิธีได้พร้อมน้อมประนมมือ นอบน้อมแด่ พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะอันเป็นสรณะที่ตั้งของเราชาวพุทธมามกะพร้อมกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ครับ ศีลห้า เป็นสิ่งเบื้องต้นของคุณธรรมทั้งหลาย ที่จะน้อมจิตใจของเราไปสู่แห่งคุณธรรมและความดี เราลงมือไว้สักครู่กัน พร้อมน้อมไหว้พร้อมกันหนึ่งครั้งน้อมไหว้สาธุ และลำดับจากนี้ไปขอเราท่านทั้งหลาย ได้ดึงจิตให้สงบจะพบกับความเป็นสมาธิด้วยความเป็นไตรสิกขาศีลสมาธิและปัญญาขอเราทุกท่านได้ประนมมือและเปล่งวาจา นะครับให้พรั่งพร้อมน้อมใจนะครับกล่าวคำรัตนาศีลพร้อมกันณโอกาสนี้ครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
ตราตั้งฐานานุกรม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ ประกาศ ณ วันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 โปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ พระครูโสภิตปัญญากร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ราชทินานามที่ พระวชิรปัญญากร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้3รูปนั้น จึงแต่งตั้งให้ พระอธิการสามารถ ฉายาอุปลวันโน อายุ 54 พรรษา 32 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอก การศึกษาทางโลก ปริญญาตรี มสท.
เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ตำบลตะพง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระปลัด ขอให้พระปลัดสามารถอุปรวณฺโณ จงประพฤติการควรประพฤติ จงเว้นการควรเว้น ปฏิบัติตนให้สมกับฐานานุศักดิ์ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ และจงเจริญอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์พิพัฒนสถาพร ในบวรพระพุทธศาสนา เทิน แต่งตั้งณวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2568 พระวชิรปัญญากร เจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง
ที่ได้มีการอ่านประกาศกล่าวตั้ง ฐานานุกรมดังกล่าวนี้ ขอเราท่านทุกคนในที่นี้ได้ร่วมกันถวายความยินดีประนมมือเปล่งวาจาว่าสาธุสามครั้งดังๆครับพร้อมสา
ยาโม
ธุ สา
เลนตักยานังนันทิวันตโนเอวัง
ธุ สา ธุ
วิชัยโยโหหินชยานทุนชยมังคะเลอัมปรานจินตัมปันลังเกอันเสเสอัมปันทวิมปงคะเรอัมพิน เกียนสามพัมพวนทานดังอังคำปันโต บัมบนทันติสุนังคันตังทุมังคลัง ผ่านตังทุหนที่ตังทุมคันโดนทุมบหนตวนจันตุเย็นทางพระมัญชารินสุมปันทางกินังกายังกัมมัง กัมมังบันทางกินังบันทางกินังบันโดงกัมมังบันเดียนเทียนเตียมบันทางกินังบันทางกิน นิ่งกันตะวันนัลลำพันตานเทียมบันทางกินเน
นะครับและวันนี้เราได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์นะครับจากท่านพระครูโสพลศิลปาคมวัดมิ่งเมืองเจ้านาคบนเวียงเขต1จังหวัดเชียงรายที่มีเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ของการประกอบพิธี
ขออวยพรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านสรารีวรรณทัพทวี ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านติดภารกิจและท่านมาเมื่อเช้าแล้วในขณะเดียวกัน ท่านรองก็มีภารกิจเช่นเดียวกัน อันดับแรกก็ขอเจริญพรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ท่านพระครู โสภณศิลปาคมเจ้าวาดวัดมิ่งเมืองจังหวัดเชียงรายที่ได้มีเมตตาธรรมมาถวายสักการะมาเป็นประธานสงฆ์
ทุกท่านพนมมือพร้อมกันครับร่วมกันสาธุครับพร้อมสาธุนะครับได้ถวายสักการะนะครับแด่ประธานสงฆ์ในพิธีที่มีเมตตาธรรมจากท่านพระครูโสพลศิลปาคมวัดมิ่งเมืองครับท่านเป็นเจ้านักมนเวียงเขต1จังหวัดเชียงรายด้วยความเคารพในนามของทางคณะสงฆ์และผู้ร่วมพิธีวันนี้ฝ่ายคฤหัสถ์ครับ ขอบพระคุณครับ กับพระนั่งปางปาเลไลนะฮะของวัดป่าปิดทองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านนะครับวันนี้ท่านได้กรุณาให้เกียรตินะครับในนามของท่านผู้การจังหวัดครับ เป็นพระประธานอุโบสถหลังแรกนะครับในข้อมูลดังกล่าวนะฮะวันที่ข้อมูลนั้นก็ขอประทานภัยอาจจะไม่ทราบในรายละเอียดลึกๆนัก นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตามที่ทราบว่าระยองเป็นจังหวัด EEC เป็นเมซิตี้เพราะนั้นผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าท่านรองท่านปลัดจังหวัดผู้นำสำนักงานหรือนายอำเภอก็ตามภารกิจของงานนั้นทั้งงานฟังก์ชันงานพิเศษงานนโยบายทั้งทางส่วนกลาง ในทางจังหวัดนี้ของเราจังหวัดเล็กก็จริงแต่งานของเรานี่โตใหญ่ นะมากมาย นะเพราะนั้นท่านก็มีภารกิจของการที่จะต้องไป นะประกอบงานราชการต่างๆนั้นหลากหลาย ขอบพระคุณครับท่านก็ได้กรุณามอบของที่ระลึกนะครับ แล้วก็บันทึกภาพแห่งความทรงจำวันนี้ไว้ ถือเป็นการก้าวย่างรับ 69 ปีของท่านเจ้าคุณนะครับเป็นการรับอายุวัฒนมงคล นะจริงๆนั้นก็วันนี้68 เต็ม แล้วก็สำคัญก็คือ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านเกิดในปีที่ใช้คำว่าต้นพุทธศตวรรษนะฮะ พูดแล้วขนลุกนะฮะพอจะดันพ่อสกล เกิดในปีพ.ศ.กึ่งพุทธศตวรรษคือ 2500 ในวันนั้นเรามีพระพุทธนะครับที่มีวัตถุมงคลพุทธศตวรรษที่มีการสร้างในโอกาสกึ่ง 5,000 ปีนะครับ
เบื้องต้น ขอแค่3ท่านก่อน เดี๋ยวข้าวรับ วัตถุมงคล
โอกาสอันเป็นมหามงคลใน ทุกปีนั้นวัดป่าประดู่พระอารามหลวงได้จัดมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณอายุซึ่งในโอกาสนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลแล้วจะได้ขอเจริญพรคุณโยมผู้ได้เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2568 ได้เข้ารับในส่วนของที่ระลึกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คุณโยมในโอกาสนี้ในลำดับแรกขอเจริญพรคุณโยมกฤษณา พึ่งแพงโรงพยาบาลระยอง
พลังสุปาคาตังทุหนทิตังสุกันโนสุมโห
ลำดับที่2ขอเจริญพรคุณโยมสุดาลิ้มชื่นใจ
จาริ
โรงพยาบาลระยอง
กินังกายกัมมังวาจากัมมัง
ลำดับที่ 3ขอเจริญพรคุณโยมทันติตา
ปะตัง
เวชวงศ์ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
มโน กัมมังปณิทิเต บันทังกินา
ลำดับที่4ขอเจริญพรคุณโยมอรวรรณพานดอกไม้
นัน
โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ตันเตมบันทังกิเน
ในลำดับที่5ขอเจริญพรคุณโยมสมหมายพังเกาะโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
แค่3ก่อนเดี๋ยวให้ท่านเดินทางกลับก่อน เราจะทำงานตรงเวลาเราจะไม่ทำงานตามเวลา โยมเข้าใจนะ